สวัสดีเพื่อนที่รัก Bitcoin และ Altcoin ทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วในช่อง B Forrest วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เหรียญ Bitcoin และ Altcoin นะครับ ตัวแรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือตัว Bitcoin ตอนนี้เขาก็ได้ปรับตัว ขึ้นมาก็เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเขาไม่ลงมาเขาอาจจะไซด์เวย์ไปสักนิดนึง ถ้าผมนับ wave ใหม่นะครับ ผมขอตัดตรงนี้ออกไป wave นี้ เราก็จะได้ เดี๋ยวผมขอเป็นรายวันนะครับ เราก็จะ ได้เห็นว่าตรงนี้มันเป็น แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วอาจจะมีโอกาสที่ลงมาอีกหนึ่งครั้งคือห้า ห้าอาจจะเป็นห้ายก ห้าแบบยก ก็อธิบายไง ห้ายก เออ แล้วก็นับเป็นหนึ่งลงสองก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะนับ ก็ผมตอนแรกผมก็นับเป็นหนึ่ง A ผมก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง สองแล้วกัน เพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็อาจจะไม่ได้สับสนและเออจะได้นับถูกตามที่ผมว่านะครับ โอเคนะครับ ตัว Bitcoin ก็ไม่มีอะไรเยอะ สำหรับใครที่อยากจะช็อตผมว่าก็ อาจจะถึงเวลาของเขาที่จะปรับตัวลงแล้วก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า ถ้าถ้าเราดูเขาโดนแนวต้านโซนนี้ต้านเอาไว้ มีโอกาส มีโอกาสสูงนะครับ ที่เขาจะลงมา ผมก็ต้องใช้คำว่ามีโอกาสก่อน เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อนาคตจะเป็นยังไง ผมสันนิษฐานว่าเวฟสองก็จะอยู่โซนโซนนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ไม่ต่ำกว่านี้แล้ว นี่ในความคิดของผมนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับคนที่ ดูช่องผมอยู่ก็ เปลี่ยนด้วยว่าเออตรงนี้เป็นสี่ลงห้า ตรงนี้ก็เป็น สาม ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ลงอีกครั้งห้า ก็ผมก็บอกแล้วว่าผมก็ไม่ได้เก่งในการนับเวฟและเวฟของ Bitcoin ก็นับยากมากๆด้วย เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ว่าผมก็ไม่ได้เก่ง โอเคนะครับ ตัว Bitcoin ผมว่า ทรงเขาก็ต้องรอก่อนว่าเขาจะพักตอนไหนก็แค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว เอ็ม เค อาร์ เพื่อนๆก็ได้ขอมา ผมก็เลยนับเวฟให้ ก็ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่เวฟ หนึ่ง สอง อยู่โซนโซนนี้ แล้วขึ้นสาม ตอนนี้เขาลงสี่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆ คนที่ซื้อ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า B ตรงนี้เขาจบแล้วยัง แต่ขาสี่นี่ เวฟสี่ เวฟใหญ่ของเขานี่ เขาใกล้จะจบแล้ว เพราะว่าสิ่งแรกที่ผมดูนะครับ คือผมดู A A มันลงลึกมาก เพราะฉะนั้นคือ ขา C นี่จะลงไม่ลึกแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมดูอันดับแรก อันดับที่สองคือ B นี่สันนิษฐานว่าอาจจะขึ้นไปสูงกว่านี้สักนิดนึง ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้มันก้ำกึ่งว่าจะจบเวฟ C ตรงนี้แล้ว C เดี๋ยวนี่ C ตรงนี้ แต่ผมก็ยังให้น้ำหนักว่าเขาอาจจะลงมาอีกหนึ่งครั้งในราคา สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะครับ อาจจะโดนหลอกได้โซนโซนนี้เขาอาจจะขึ้นไปปุ๊บ แล้วลงมาปั๊บเลยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูจังหวะด้วย แต่ผมให้น้ำหนักว่าเขาอาจจะลงมาในราคา สองสี่สามหนึ่ง เพื่อนๆก็ต้องจับจังหวะเล่น คนไหนที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องขายนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าขา C ลงไม่ลึกตัวนี้ผมสันนิษฐานได้เลยว่าเขาจะลงไม่ลึกแล้ว เพราะว่าขา E นี้เขาลงลึกแล้วนะครับ ส่วนเว็บของเขาก็สามลงสี่ก็ต้องรอสักนิดนึง ส่วนเป้าของผม ผมก็มองไว้คร่าวๆนะครับ คือ ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด กับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ส่วนนี้อาจจะเป็นเว็บ หนึ่งสอง ของ B นี่ครับ ที่จะขึ้น ห้า เว็บ ห้า คงไม่งงกันนะครับ โ <laughs> อเคนะครับ ตัวนี้ก็ภาพรวมรอเขาลงมาสักหนึ่งครั้งก็เท่านั้นเอง ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว เค เอ็น ซี ตัวนี้ก็เป็นเวฟ หนึ่งสอง ก็สวยอยู่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามาดูเวฟก่อนก่อนหน้านี้ก็เป็น หนึ่งสอง เหมือนกัน แล้วก็ หนึ่งสอง แล้วตอนตอนนี้เขาอยู่ในเวฟสองย่อยก่อนที่จะขึ้นเวฟสาม เดี๋ยวผมขอซูมมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกยากสักนิดหนึ่งว่าเขาจบแล้วยัง จบ B แล้วยัง ผมก็เลยก็ตั้งสันนิษฐานว่าอาจจะจบ B ตรงนี้ แล้วก็ลง C มาเล็กๆน้อยๆ คือราคา หนึ่งจุดเจ็ดสี่เจ็ด ดอลลาร์ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดู หรือใครอาจจะรอช้อน หนึ่งจุดหกศูนย์สอง ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัว เอ็ม เค อาร์ ก็ A ของเขานี่ลงลึกแล้ว เพราะฉะนั้นคือ C นี่ลงไม่ลึก เพื่อนๆก็ตีแบบสามเหลี่ยมตั้งเอาไว้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเขาย่อลงมาในโซนสามเหลี่ยมนี้ เพื่อนๆซื้อได้นะครับ ผมบอกไว้ เพราะว่าตัวนี้มีโอกาสสูงที่จะปรับตัวขึ้นก่อน Bitcoin นี่คือการสันนิษฐานของผมนะครับ ส่วนเว็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ผมก็ไม่ได้วัดนะครับ ผมแค่ทำตัวอย่างว่าเออนะเขาจบในโซนโซนนี้เขาอาจจะทำหนึ่งสอง หนึ่งสองเล็กก่อนก่อนจะขึ้น หนึ่งสอง ย่อยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดู ส่วนเว็บสามผมก็ให้ให้เป้าแรกของเขาคือ สามจุดห้า ดอลลาร์เอาไว้ก่อน เพราะว่าผมก็ยังรอให้เขาจบ wave สองใหญ่ ก่อนที่ขึ้นสามใหญ่ โอเคนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อไปแล้วก็ผมว่าทนถือได้ตัวนี้ เพราะว่าเขาไม่ย่อลึกแล้วในความคิดของผมเพื่อนๆก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ตัวนี้ wave สวยทรงสวย ผมว่าโอเคอยู่ ตัวต่อไปก็เป็นตัว บี เอ็น บี บี เอ็น บี ก็ตรงนี้ wave หนึ่ง เขายังไม่ลง wave สองอะครับเพื่อนๆ สำหรับผมผมก็ยังให้น้ำหนักว่าอาจจะเป็น B ลง C คนไหนที่ซื้อไปแล้วก็รีบขายแล้วกัน เขาอาจจะทำไฮใหม่ ในเร็วๆนี้แหละครับ แต่คงจะไม่สูงสูงมาก แล้วก็ปรับตัวลงมาอีกหนึ่งครั้ง สำหรับคนเล่นรอบก็เล่นได้ ใครซื้อก็ซื้อไปเลย อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวมันก็ขึ้นต่อ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังมองเหมือนเดิมว่า เวฟสามเขาอาจจะอยู่ในราคา เก้าร้อยยี่สิบห้า ไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆ โอเคนะครับ ตัวต่อไป แอล ไอ เอ็น เค ตัวนี้ก็ถ้าเรามาดู เว็บของเขาก่อนนะครับ เว็บของเขาก็ก็เป็นเว็บหนึ่งใหญ่แล้วก็ลงสอง เพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไปสับสนในโซนโซนนี้นิดนึงว่าเป็นเวฟอะไร ผมก็เลยให้น้ำหนักว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกัน และขึ้นห้า แต่ถ้าเราไปดูนะครับในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาในปีนี้นะครับ เพื่อนๆ ผมไม่รู้นะครับว่าตัวนี้มันมีข่าวอะไร แต่มันทำประมาณว่าเป็นเวฟห้าขยาย ก็เพื่อนๆที่อยากจะดูตัวอย่างเวฟห้าขยาย ผมว่าตัวนี้เห็นได้ชัด ก็ลองไปศึกษากันดูตัวนี้มันเป็นเวฟห้าขยายขึ้นไป ที่จริงน่าจะมีข่าวดีกว่านี้ คงอาจจะขึ้นสูงกว่านี้นะครับ ก็เรามองเป็นหนึ่งลงสองแล้วนะครับ เพื่อนๆ สองของเขา เขาอาจจะลงมาปิดแท่งนี้ก็ได้นะครับ ในราคา ยี่สิบสองจุดหกหนึ่ง หรืออาจจะต่ำกว่านี้สักนิดนึงคือ ยี่สิบสองจุดสองหก ก็ไม่ต่างกันเยอะมาก คนที่รอช้อนเขามีโอกาสนะครับ ผมต้องใช้คำว่าเขาอาจจะมีโอกาสลงมา สิบเก้าจุดสี่แปด ก็ต้องเฝ้าระวังส่วนส่วนนี้เอาไว้ด้วย เพราะว่าตัวนี้มันย่อไม่ไม่ได้เยอะ ก่อนหน้านี้ ก็เราก็สันนิษฐานว่าอาจจะย่อลงต่ำกว่านี้ก็ได้ อาจจะอยู่ในโซนโซนนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า มันขาเสี่ยงผมกะไม่ถูกอยู่แล้วว่ามันลงไปเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ต้องดูด้วย ว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ผมบอกนะครับ ฟังหูไว้หูก็พอแล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี ผมว่าทรงสวยนะครับ ขอจบหนึ่ง หนึ่ง ลงสอง ผมก็ให้เป้าเล็กๆไว้โซนโซนนี้แหละ ผมก็ ขึ้นมาถึงแล้วก็ประมาณก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกไว้ประมาณ หกจุดสี่ ไปจนถึง หกจุดเก้า มีความเป็นไปได้นะครับ เมื่อเขาจบเวฟสองแล้วเขาขึ้นสามก็อาจจะ ขึ้นอยู่ในโซนประมาณ หกจุดเก้า ขึ้นไป เพื่อนๆก็ต้องลองพิจารณาด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าคนเล่นสั้นก็เล่นได้นะครับ เพราะว่า อาจจะมีโอกาสที่ขึ้น B ขึ้นสูง เพื่อนๆก็ต้อง ฟังหูไว้หูและก็เชื่อเงินในกระเป๋าตัวเองด้วยว่ามีเยอะพอไหม สำหรับการนับเวฟผมก็นับแบบคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งสอง เวฟสามผมผมให้น้ำหนักไป ในราคาประมาณ สิบสองจุดสอง ดอลลาร์ แต่ผมก็ยังไม่ได้นับแบบว่าเออนะ ถูกต้องทีนะครับ ก็ต้องรอ การปรับตัวของเขาก่อนว่าเออนะ เวฟหนึ่งสองและสามนี่มันขึ้นสูงขนาดไหนผมก็จะได้กะถูกนะครับ ส่วนตรงนี้ผมขอนับเป็น เอ บี นะครับ แล้วก็หนึ่งสอง โอเคนะครับเพื่อนๆ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Luna ไม่รู้ถูกไหม ตัว Luna ก็มีเพื่อนสมาชิกในช่องมาถามผมว่าตัว Luna มันอยู่ใน wave อะไร ผมก็บอกว่า wave หนึ่ง สอง ขอจบเพิ่งจบ wave สอง คือตรงนี้เป็นหนึ่งสองแล้วเพื่อนๆคงจะนับได้ แล้วตรงนี้เป็นหนึ่งสองเหมือนกัน เพราะตรงนี้ลง A ขึ้น B ลง C ถ้าเพื่อนๆไปดันทุรังนับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ลงลึกมากเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าดันทุรังไปนับอย่างนั้นนะครับ ก็ลองไป ดูเกี่ยวกับเวฟดู ว่าเพราะอะไรผมนับแบบนี้ ก็เป็นหนึ่งสองยก ก็เวฟสามก็ ประมาณประมาณก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็สันนิษฐานได้อย่างเดียวว่าเวฟสามมันจะพุ่งสูงขึ้น เอ่อพูดง่ายๆว่าเวฟสามก็จะรุนแรงสักนิดนึงเพราะมันเป็นหนึ่งสองยกไงครับเพื่อนๆ ก็รอพิจารณาในราคา เจ็ดสิบสองจุดห้าห้า ดอลลาร์ หรืออาจจะขึ้นไปเวฟสามสูงกว่านี้ อาจจะประมาณ เก้าสิบสอง ดอลลาร์เลยนะครับ เขาแค่จบหนึ่งสองย่อยนะครับ ขึ้นเวฟสามย่อยเหมือนกัน แต่เวฟเวฟสามของเขาเลยนะครับ เวฟสามหลักๆของเขา ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าไปไกลมาก ผมสันนิษฐานเอาไว้เล่นๆเลยนะครับ ว่าเออไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบดอลลาร์ครับ คนไหนที่ถือผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเนี่ย เพิ่งมานับเวฟเลยรู้ว่าเออนะ ตัวนี้น่าสนมากเลยที่จะถือ แล้วรอรันไปยาวๆเลยนะครับ เพื่อนๆ แค่สาม ตรงนี้ผมให้น้ำหนักนะครับ ตรงนี้สาม ลงสี่ คิดดูห้ามันจะไปถึงขนาดไหน เพื่อนๆก็ต้องลองพิจารณาด้วยฟังหูไว้หูอย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว จี อาร์ ที จี อาร์ ที ก็นับเป็นหนึ่งลงสอง ก็สวยอยู่นะครับเวฟนี้ อืม แล้วก็ขึ้นห้าก็คือนับหนึ่งลงสองเหมือนกัน ก็ใครที่อยากจะช้อนซื้อผมว่าให้รอในราคา ศูนย์จุดเจ็ดสาม หรือ ศูนย์จุดแปด ส่วนตัวนี้ก็เป็น เวฟสองที่เขาจะย่อเป็นเวฟสุดท้ายแล้วเพื่อจะขึ้นสามในราคา หนึ่งจุดหก กว่ากว่า ผมให้กว่ากว่าก็แล้วกันเพราะว่าหนึ่งสองนี่น่าจะเป็นหนึ่งสองยกเวฟสามนี่น่าจะรุนแรงสักนิดหนึ่ง ผมก็เลยให้ไปว่าเออนะหนึ่ง หนึ่งจุดหก กว่ากว่าอยู่แล้วตัวนี้เขาทำทรงสวยมาก ผมว่าเออนะใครพิจารณารอซื้อผมว่ารอช้อนได้ตัวนี้ เขาก็ยังมีอนาคตไกลอยู่นะครับ เพราะเป็นหนึ่งสองเอง ตัวต่อไป ที่จะมาพูดแบบคร่าวๆนะครับ คือตัว เอ็ก อี ซี เอ็ก อี ซี ผมก็เคยทำคลิปนานแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปดูใน อี พี ที่สิบสองนี่ เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูแป๊บหนึ่ง มันนานแล้วผมทำไว้ อี พี ที่สิบสอง นี่ อี พี นี้ นี่ผมเคยพูดไว้นานแล้ว ผมเคยนับเวฟคร่าวๆให้เพื่อนๆดูแล้วว่ามันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เวฟลงห้าก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็ตอนนี้เขาก็ลงมาอยู่ในโซนโซนนี้แล้ว หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ผมคร่าวๆนะครับ เขาก็ลงมาอยู่ในกล่องกล่องนี้นะนี่ แต่ว่าผมก็ยังให้น้ำหนักว่าเขาอาจจะลงมาอีกหนึ่งครั้ง อยู่ในกล่องกล่องนี้นะครับ เพื่อนๆ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า หรือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดู ตัวนี้ผมก็เคยบอกไปตั้งนานแล้ว ว่าเป็นเวฟประมาณนี้ แล้ว แล้วสี่นี่ คนที่เล่นสั้นในโซนโซนนี้ผมว่าผ่านเลยนะครับ อาจจะได้กำไรน้อยแต่คือเราก็ยังพอรันไปได้ ส่วนคนไหนที่อยากจะซื้อผมว่ารอให้เขา confirm สักนิดนึง เพราะตรงนี้ผมนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ต้องลงมาอีกหนึ่งครั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะลงมาปิดแท่งไส้ไส้นี้ก็ได้ อาจจะลงไม่ถึงในกล่องนี้แต่เขาก็เหย่หางลงมาใกล้ถึงแล้ว ก็ลองไปดูในคลิป อี พี ที่สิบสอง ของผมดูก็แล้วกันนะครับว่าผมได้บอกไงผมก็ลืมแล้ว เพราะว่าผมตัวนี้ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ โอเค ถ้าหากท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง B Forrest ด้วยนะครับ อยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาวิธีเล่นให้กับเพื่อนๆ และก็หาวิธีนับเวฟให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย